สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ ใน คลิปก่อนนะครับ ผมได้ลงคลิปเอาไว้นะครับว่าสาเหตุที่บางต้นนะครับ ไม่แทงจั่นขึ้นมาอีกนะครับ สาเหตุก็คือ การขึ้นของจั่นนะครับมันสุดแล้วนะครับบางต้นแต่ก็ต้นที่ไม่เคยออก เป็น รอบ2รอบ3ก็ไม่ออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็น ส่วนน้อยนะครับที่ออกตามที่ไม่ได้คาดไว้นะครับ ว่าออกรอบที่2รอบที่3นะครับท่านผู้ชม นะครับมาอัปเดต ต้นตัวผู้ต้นนี้นะครับ ผ่านไป แค่3วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ รอบที่3ในการแทงจั่นของต้นนี้นะครับ ก็ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับจำนวน3จั่นนะครับ ใน4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ลงคลิปไปนะครับก็ไม่เห็นแทงจั่นขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ว่าต้นนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะออกดอก แทงจั่นในรอบที่3นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ในปีนี้นะครับออกดอกแทงจั่นมาแล้วนะครับ จำนวน ทั้งหมด 5-6 จั่นนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ รอบแรกเนี่ยออกไปประมาณ3จั่นนะครับ รอบที่2นี่ครับ อันนี้คือก้านจั่นที่เหลือนะครับหลังจากตัดออกไป รอบที่2นี่ออกมา2จั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ก้านจั่นในรอบที่2ก็ยังเหลือให้เห็นนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ที่ออกมาในรอบแรกนะครับจากก้านจั่นที่เหลือนะครับ จะออกลงมา ต่ำนะครับ การแทงจั่นต่ำลงมานิดนึงก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รอบที่2ที่3ก็สูงขึ้นไปนะครับ จนสุดนะครับ ขึ้นไปจนสุดนะครับ คาดว่าปีนี้นะครับ คงไม่ออกอีกแล้วนะครับแค่3รอบนะครับ ครับสุด ของ โคนยอดเลยนะครับ ที่ก้านใบสุดท้ายขึ้นนะครับตัวนี้ครับ โคนก้านใบ สุดท้ายสำหรับ ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอีกเดือน2เดือนก็โคนก้านใบ หรือว่ายอดก็จะออกสูงขึ้นกว่านี้นะครับ เป็นรอบที่3นะครับในการ แทงจั่นในครั้งนี้นะครับสำหรับต้นตัวผู้ต้นนี้นะครับ เพราะว่าเคยออก แทบทุกปีนะครับแต่ปีที่ผ่านมาก็ออก3รอบนะครับ สภาพต้นก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีโรคนะครับท่านผู้ชม เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สำหรับต้นตัวผู้ต้นนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง โรคพืชแล้วก็แมลงนะครับ ก็ทำให้การเติบโตนั้น ไปด้วยดีนะครับ ต้นนี้ไม่มีด้วงแรดหรือว่า ด้วงงวงมะพร้าวนะครับพอไปเจาะ บางไก่นะครับโดยเฉพาะด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ก็ ไม่เคยเจาะนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เพราะว่าให้ยา ป้องกันและกำจัดด้วงนะครับ ทุก15 วันนะครับ โดยฉีดพ่นที่โคน ลำต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ชอบมาวางไข่นะครับ ในช่วงศอกของ นี่ครับ โคนก้านใบที่แห้งนะครับแล้วก็มีรวบรากออกมา ตรง โคนต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้ด้วงงวงมะพร้าวชอบวางไข่ แล้วก็วางไข่ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมถ้าเราไม่ป้องกันนะครับ ถ้าด้วงงวงมะพร้าวเข้าไปวางไข่ใน โคนต้นของ อินทผลัมหรือว่าพืชตระกูลปาล์มนะครับถ้าเอาไม่ทันก็ ยืนต้นตายนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ สำหรับการออกแทงจันทร์ ในปีนี้ ของตัวผู้ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคยออกเป็นรอบที่3นะครับปีนี้ ก็ออกอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับ รอบ3นะครับในจำนวน3จันทร์นะครับที่แทงขึ้นมาเห็นนะครับ เพียงแค่ 3-4 วันนะครับ ก็ขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับ หลังจากที่เคยลงคลิปไปนะครับ ใน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่ได้ มาดูนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้นะครับผมก็เลยมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า จันทร์นะครับแทงขึ้นมาเป็นรอบที่3แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับต้น ตัวผู้ต้นนี้ที่เคยออกดอกแทงจันทร์ในปีที่ผ่านมา ถึง3รอบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับในการแทงจันทร์นะครับ สภาพของต้นนะครับแล้วก็ได้สายพันธุ์ ตัวผู้ที่ ดีนะครับ ที่ออกดอกแทงจันทร์2รอบ3รอบนะครับในแต่ละปีนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมอายุ5ปีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าหนาวเร็วหนาวนานนะครับก็จะออกเร็วนะครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับของต้นอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ